ส่งงานครับ Honda HRV นะครับ น่าจะล้อ 18 นะ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์ 95 นะครับ โอ้ปิดเสียงก่อน อ่ะโอเค คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมันโซฮอล์ 95 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนแรกพี่เจ้าของแจ้งว่า 91 แล้วมาแจ้งที่หน้าอู่ว่า 95 นะ โอเค แต่ไม่เป็นไร 9195 เนี่ย จูนก็ค่าใกล้เคียงกันเลย นะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะไม่มี catalytic นะกลิ่นไอเสียแรงนะครับ แล้วก็มีท่อนะฮะ นอกนั้นก็ เดิมนะฮะ เดิมทุกอย่าง นะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกัน วันนี้ไม่ได้ไปทางปกตินะครับ <coughs> ไม่ไหวครับรถติดวันก่อนเข็ดเลย เป็นไง CVT มา เดี๋ยวมาดู HRV ซิ่งกัน ล้อโตยางโตด้วยนะฮะ ขอถนนโล่งแป๊บหนึ่งรถมาค่อนข้างเยอะ มอเตอร์ไซค์ด้วย นะฮะ คงจะเหยียบได้ไม่ถึง100นะ ระยะทางมันสั้น นะครับ สักครู่นะฮะ ไป น่าจะเสียงท่อนะ มันดัน เอาดิ เอาดิ HRV เอาดิ <laughs> โคตรเอา โอเค น่าจะเสียงท่อออดแอดออดแอดอยู่ข้างหลังเนี่ย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ HRV นะฮะ ลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไง มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ ก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำนะฮะ แล้วก็ตอนทำก็เช็คให้หมดนะครับ ทั้งคอยจุดระเบิดนะครับ หัวเทียนนะครับ แรงดันน้ำมัน ระบบน้ำนะฮะ โอเค ก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ P-Tuned มีบริการนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ HRV นะฮะ โปร 5,000 นะครับ จูนน้ำมันโซฮอล์95 อ่ะ รถไม่มี cat นะครับ มีท่อนะฮะล้อ 18 ยางโตๆเลย ขอบคุณครับ